ครับผมก็สวัสดีพี่ๆเพื่อนๆน้องๆทุกท่านนะครับ สวัสดี FC ทุกท่านด้วยนะครับ ก็วันนี้เรามาชม NSR 150 ตากลม แดงขาวน้ำเงินนะครับ ลายปี 93 นะครับคันนี้พี่ชายส่งมาทำเครื่องนะครับ แล้วก็เซตระบบต่างๆ ใส่ระบบวาล์วใส่คาบูนะครับ หลายอย่างนะครับคันนี้ลูกติดวาล์วล็อก ลูกปืนก้านแตกมานะครับ เสื้อเป็นรอยฝาเป็นรอยต่างๆ หลายอย่างนะครับคันนี้ลายนี้สวยเลยครับคันนี้ทำอะไรบ้างก็มีหนึ่งเลยครับทำเครื่องนะครับทำเครื่องใหม่ ในงบที่ประหยัดนะครับ ไม่ได้เปลี่ยนอะไรทุกชิ้นนะครับ เอาเฉพาะตัวที่จำเป็นนะครับ เช่นลูกปืนข้างข้อซ้ายขวานะครับก้านสูบลูกปืนปลายก้านนะครับ สลักนะครับ สลักสูบกิ๊บล็อก สลักสูบนะครับ ลูกสูบแหวนครับแผ่นคาร์ดนะครับ แล้วก็ย้ำคาร์ดใหม่ แล้วก็ราวเกียร์ตัวตามนะครับ หรือว่าแกนสเตอร์นะครับ มันสึกนะครับภายในเครื่องนะซีลทุกชิ้นซีลทุกตัวครับผมชุดซีลปั๊มน้ำซีลแกนปั๊มน้ำนะครับ แล้วก็เฟืองปั๊มน้ำนะครับ ที่มันร้าวนะครับ ก็หลายอย่างนะครับ ซีลต่างๆในเครื่องนะครับ ลูกปืนต่างๆนะครับลูกปืนแกน balance ด้วยนะครับ เพราะว่าลูกปืนแกน balance เป็นตามดนะครับ ที่ผมเคาะออกมาดูนะครับควรเปลี่ยนไม่เปลี่ยนมันจะหอนนะครับ แต่ยังใช้แกน balance เดิมอยู่ก็ยังมีเสียงบ้างนิดเดียวครับ นิดๆนะครับ แล้วก็ชุดคลัตช์นี่ตะไบไม่ได้ตะไบใช้กระดาษทรายลูบลบคมนะครับ เพราะว่ามันหาเกียร์ย่างว่างนะครับ เกียร์ว่างยากนะครับ แล้วก็ย้ำคลัตช์ใหม่นะให้มันแน่นเพราะว่ามันหลวมนะครับคันนี้ผมเคยรีวิวอะไหล่ไปก่อนหน้านี้แล้วนะครับในเครื่องนะครับ ก็มีประมาณนี้นะครับฝาสูบอะไรต่างๆ ก็ขัดใหม่นะเพราะว่ามันเป็นรอยเยอะเลยครับพวกแหวนพวกอะไรที่ไม่มีผมก็หาใส่ให้มันครบนะครับ ตรงไหนที่เขามาประกอบมาไม่ถูกผมก็เรียงใหม่ให้มันถูกนะครับ ใส่วัดรอบใส่ให้นะครับใส่วัดรอบผมมีเยอะใส่ให้ฟรีครับผมถ้าพวกแหวนต่างๆ พวกขาเกียร์ที่มันเข้าเกียร์ไม่นิ่มต่างๆ นี่ผมก็หาแหวนมาใส่แล้วก็ใส่กิ๊บล็อกใหม่ให้ดีนะครับ ปิดโครงซ้ายขวาไม่ใช่ปิดโครงซ้ายก็หาใส่ให้นะครับเบาะ เบาะหลังนะครับ เปิดยาก นะครับ กระเดื่องเตะกุญแจกระเดื่องเตะ ขาล็อกเบาะหลังมันเตะไม่สุดนะครับ ผมก็เชื่อม ขาเตะให้มันนูนออกมาให้มันเตะออก นะครับ ให้มันเตะถึง นะครับสเตอร์เปลี่ยนใหม่ครับสเตอร์หลัง ครับทดใหม่ เพราะว่ารอบมันจัดเกินจากเดิม 44 ฟันนะครับ ถังน้ำมันครับผมถังน้ำมันน็อตเกลียวมันหวานนะครับ ก็ แก้ไขใหม่นะครับ เรียบร้อย แน่นนะครับ พวกน็อตชุดสีต่างๆ จัดใหม่นะครับ ไม่ให้มันรั้งไม่ให้มัน ดึงกันแล้วให้ประกอบสนิทนะครับ สนิท ก็หลายอย่างนะครับ ชุดวาล์ว ครับชุดวาล์วเป็นวาล์วมือ ก็เปลี่ยนออกเป็นวาล์วไฟฟ้า นะครับ คาบูเดิมมันไม่ดีแล้ว นะครับ จูนยาก นะครับ ก็เปลี่ยนเป็นคาบู เอ็นโป28 มิลครับ ก็ เป็นเกรด งาน 5A ครับ CH29 ครับ ก็จูนง่ายขึ้น วิ่งดีขึ้นนะครับ ผมก็หลายอย่างครับ ผมก็จะจำไม่ค่อยได้เท่าไหร่ เอาคร่าวๆก่อนนะครับ ประมาณนี้ ครับ ก็ทำเครื่อง ในงบที่ไม่แพงครับผม ในงบที่เรา เอาที่มันขี่ได้ขี่ดีขี่สนุก ไม่มีปัญหานะครับ เทียบกับที่เขาทำเครื่องงบ 4-5 หมื่น ใกล้เคียงก็พอแล้วครับ เอาแค่ใกล้เคียงเขาก็พอแล้ว นะครับ ถ้าจะให้เหมือน กับที่เขาทำ 4-5 หมื่นก็ไม่ได้นะครับ อันนี้ต้องยอมรับนะครับว่าเราทำแค่นี้ มันก็จะ เงียบประมาณนี้ นะครับ ทำเปลี่ยนใหม่ทุกชิ้นก็ได้เหมือนกันนะครับ แต่งบเราก็จะบานปลาย นะครับ ใช้เวลานานหาอะไรนะครับ ทำได้หมดครับ แล้วแต่ลูกค้าชอบ นะครับ แต่ถ้าให้ผมแนะนำก็เอาประมาณ นี้ครับผม หรือเยอะกว่านี้หน่อยได้ครับ ก็อยากช่วยลูกค้าประหยัดด้วยนะครับ เศรษฐกิจไม่ดีโลกก็ระบาดนะครับ หลายๆอย่างนะครับ เอาที่มันขี่ดีขี่สบายออกทริป ไม่มีปัญหาขี่ สนุก ครับ ไล่ค่ายอื่นทันก็พอแล้ว ครับ ไม่มีปัญหาไม่พัง ครับ ประมาณนี้ครับ อันนี้ก็จูนเป็นน้ำมัน 95 นะครับ เติม 95 อย่างเดียวนะครับ ถ้าฉุกเฉินจริงๆไม่มีก็ E20 หรือ 91 ได้ครับ พอไปถึงแล้วก็เปลี่ยนเป็น 95 นะครับ อันนี้จูนใส่ท่อใบนี้ครับ เป็นคาบูเอ็นโปงานเทียมนะครับ CH29 ครับเพราะจูนใส่กรองอากาศ ใส่ไส้กรองครับผมคันนี้ ครับก็เก็บสายไฟใหม่นะครับ สายไฟมัน สายไฟใต้เรือนไม้มันยุ่งเหยิงไปหมดนะครับ เวลาเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวานี่เกาะ ครับขาดแน่นอน นะครับ ผมก็จัดใหม่นะครับ จัดใหม่เรียงใหม่นะครับ เรียงใหม่เบรกหน้าก็ฝืดไปนิดนึงก็ทำการแก้ไขหล่อลื่นให้ ครับ ตรงนี้ก็น็อตไม่มีก็หาใส่ ตรงนี้ก็หาใส่ให้นะครับ เพราะว่ามันไม่มี ผมมีเยอะครับ ก็เลยใส่ให้ คันเกียร์ จากเดิมที่มันหลวมนะครับ ตรงนี้มันจะ ก็หาแหวนใส่ให้ ลองแหวนแล้วก็ใส่กิ๊บล็อกเบอร์กิ๊บล็อกมาใส่นะครับ ใส่ใหม่ให้เรียบร้อยนะครับ เตอร์หลังก็เปลี่ยนเป็น ครับผมพระอาทิตย์ เป็น 42 ฟันครับ จากเดิม 44 มันใหญ่ไปนะครับ รอบจัดไป ขี่ไม่สนุกครับ ประมาณนี้ก็มีหลายอย่างครับ พวกน็อตพวกอะไรพวกแหวนเนี่ยผม ก็หาใส่ให้มันดี ครับ ชุดสีจากเดิมที่มันไม่ค่อยสนิทก็โอเค ก็ทำให้มันสนิท แต่ตรงนี้มัน ติดแบตเตอรี่นะครับ มันไม่เข้านะครับ อันนี้ก็ ครับผมอย่าไปฝืนมัน เดี๋ยวมันแตกนะครับ ถังน้ำมันจากเดิมที่หลวมนะครับ ก็ทำให้เรียบร้อย นะครับ ก็ หาอะไรมาลองให้นะครับ ตาบเกลียวใหม่นะครับ ให้มันยึด เพราะว่าไม่งั้นอ่ะ เวลาเข้าโค้งเวลาเบรกหนักๆอ่ะมีสิทธิ์ถังหลุดได้นะครับ ครับก็ทำให้ มัน โอเคขึ้นครับ ให้มันขี่ดีขึ้นสมบูรณ์ขึ้น ครับในงบที่มันไม่สูงมากนะครับ วันนี้ก็เอามาฝากนะครับ พี่ชายบอกอยากฟังอยากเห็นรถจากกันมานานหลายวันแล้วครับ ไม่ได้ขี่ไม่ได้ คล่อมมัน นานแล้วครับ ก็ พรุ่งนี้ เขาจะมารับรถนะครับ ก็ รีวิวให้ชมคร่าวๆก่อน นะครับ ให้หายคิดถึง นะเดี๋ยวเรามาฟังเสียงกันเลยครับเอาคร่าวๆก่อนผมก็จำไม่ได้ว่าผมทำอะไรไปบ้างครับ เยอะเลย ครับ ลืมไปบ้างครับ แต่ที่จดไว้ก็มีเยอะแหละ จดไว้นะ ผมไม่ค่อยได้ไอ้นี่เท่าไหร่อะไรที่ช่วยกันก็ช่วยได้ ก็ช่วยกันไปครับ โอเค วาล์วทำงานครับ เพราะว่าเปลี่ยนเป็นวาล์วไฟฟ้าแล้ว โอเค มาฟังเสียงกันเลย ครับเสียงประมาณนี้ครับผม อันนี้ผมไม่ได้ฟังเสียง มันที่ตั้งแต่แรกนะครับเพราะว่ามันสตาร์ทไม่ได้ครับลูกติดกั้นล็อกนะครับสตาร์ทไม่ได้ ก็เสียงจะประมาณนี้ครับผมวาล์วทำงานปกติเดี๋ยวให้ชมวาล์วให้ดูวาล์ว รุ่นตากลมมันจะมองไม่เห็นนะครับมันจะแต่ทำงานครับผมทำงานเดี๋ยว ผมจะดับเครื่องแล้วเปิดสวิตช์กุญแจให้ฟังดีกว่ามันจะได้ชัดตอนนี้เสียงมัน เสียงประมาณนี้ครับผมเครื่องเงียบครับเงียบขึ้น ครับเดี๋ยวปิดท่อเดี๋ยวปิดปลายท่อให้ฟัง ครับเสียงเงียบครับ ครับ ประมาณนี้ครับเบิ้ลรอบสูงยังไม่ได้นะครับ โอเวอร์ฮอนใหม่ยังไม่อยากให้เบิ้ลรอบสูง ครับประมาณนี้ครับตึงมือครับผม รถ เต็มเร็วขึ้นนะครับ คันเร่งเต็มมือไวขึ้นนะครับจากเดิมที่ อ้าวคนละคันขออภัยด้วย <laughs> แต่ผมจูนประมาณนี้มันจะเต็มมือเร็วขึ้นหม้อกรองมีไส้กรองมีนะครับไส้กรองเบิกแท้มาใส่เรียบร้อยนะครับตรงรุ่น ครับ หลายอย่างอยู่ ครับประมาณนี้เสียงเครื่อง ประมาณนี้ครับผม เงียบครับสายวัดรอบนี่ ผมมีเยอะก็ใส่ให้กันไปนะครับไม่ต้องซื้อใหม่เปลืองตังค์ ครับ รอบก็ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเอาขึ้นอีกหน่อยก็มันก็จะนิ่งขึ้นครับนี่ยังไม่ได้ปรับรอบให้มัน ลงตัวเท่าไหร่ครับก็ ประมาณนี้ครับผม อันนี้ก็เปิดง่ายขึ้นแล้วล็อกแน่นขึ้นแล้ว ส่วนเบาะหน้านี่ ก็มีอย่างเดียวก็คือต้องเปลี่ยนลูกยางครับเปลี่ยนลูกยางมันก็จะล็อกแน่นขึ้นครับ รถคันนี้ก็สภาพ มันก็จะโทรมๆหน่อยนะครับตอนมาแรกๆเนาะก็ทำให้มันสมบูรณ์ขึ้นนะครับ ตัวนี้ว่าจะตัดให้แต่มันตัดไม่อยากตัดนะครับเพราะว่าตัวนี้มันใช้ค้ำไอ้นี่นะครับ เพราะว่าตัวนี้เป็นแรมแอร์ของ RRW ของ SP นะครับ มันจะเป็นแบบนี้นะครับ ก็เลยไม่ได้ตัดให้นะครับ นี่ก็หล่อลื่นใหม่ สายคันเร่งเปลี่ยนใหม่ครับจากเดิมที่เป็นวาล์วมือ พอเราเปลี่ยนมาเป็นวาล์วไฟฟ้าเราก็ต้องเปลี่ยนสายคันเร่งนะครับ จะได้ เบามือนะครับเพราะว่ามีแค่2สายนะครับวาล์วมือจะมี3เส้น3สายนะครับ ประมาณนี้ครับผม ครับ จะเบิ้ลรอบสูงให้ฟังไม่ได้นะครับก็ประมาณนี้อยากให้ไป run-in ก่อนนะครับสัก500โลถ้าได้1,000โลจะดีมากเลยครับ ครับผม ประมาณนี้ครับผม โอเค ครับประมาณนี้ครับผม ให้ชมกันเอาแค่คร่าวๆนะครับ อ๋อคันนี้ล้างก๊อกใต้ถังให้ด้วยนะครับ อันนี้ล้างก๊อกใต้ถังให้ด้วยเพราะว่า เปิดออกมานี่ ตะกอนเต็มเลยครับล้างถังให้ด้วยหลายอย่างเลยครับนึกไม่ออกเหมือนกันว่าผมทำอะไรให้ไปบ้างครับ ก็ทำเหมือนรถตัวเองเลยครับเช็คอะไรได้เช็คหมดครับกรองทุกที กรองทุกทีก็ ถอด เซ็นเซอร์ถอดสวิตช์ออกมา ทำใหม่นะครับเพราะว่ามันรั่วมันซึมนะครับ ก็ถอด ออกมาทำให้ใหม่นะครับ เพราะว่ามันเยิ้มลงแล้วก็ชุดสายทูทีก็เปลี่ยนใหม่นะครับ เบิกแท้ใหม่มามีกรองมีอะไรจากเดิมที่ไม่มีกรองนะครับ ปั๊มทูทีเปลี่ยนใหม่ครับผมปั๊มทูที จากเดิมที่มันรั่วนะครับตอนแรกว่าจะซ่อม ก็คุยกับพี่ชายเอาเปลี่ยนใหม่ดีกว่าราคาไม่แพงแล้วก็จบนะครับถ้าเราเจาะ เปลี่ยน O-ring อ่ะมันมีสิทธิ์ที่จะรั่วได้ครับเพราะว่า O-ring อ่ะมันเป็น O-ring เทียมที่เราหาไปหาเทียบนะครับ โอเคครับผมก็ประมาณนี้เดี๋ยวให้ฟังเสียงวาล์วก่อน ครับเดี๋ยวเปิดมันจะทำงานครั้งเดียวนะครับหลังจากที่เราดับเครื่องแล้วก็เปิดสวิตช์กุญแจ ครับ ทำงาน ครับก็ปรับตั้งใหม่เซตใหม่นะครับ ให้เปิดตรง mark คาบูเปลี่ยนใหม่จูนใหม่นะครับ ประมาณนี้ อุปสรรคจะเยอะหน่อยนะครับรีวิวข้างถนน ในหมู่บ้านไม่อยากสตาร์ทเครื่องเบิ้ลนะครับ เกรงใจชาวบ้านเขาก็เลยออกมานี่ครับ ก็รถเยอะหน่อย ประมาณนี้ครับผม โอเค เดี๋ยวสายมีเก็บรายละเอียดนิดนึงครับ พวกสายพวกอะไรก็เดี๋ยวหา ใส่ให้มันครบนะครับ อันนี้แค่ ผมมา run-in ทดสอบรถว่ามีอะไรรั่วอะไรผิดปกติไหมเสียงอะไรผิดเพี้ยนไปไหมนะครับ ก็ปกติดีจากที่วิ่งมาหลายสิบกิโลนะครับ ทดสอบมา2 วันแล้ว ครับผมเมื่อวานกับวันนี้ ครับ หลายสิบกิโลแล้วนะครับ ประมาณนี้ โอเค เดี๋ยวให้ชมรอบรถแล้วก็จะขอจบคลิปนะครับทีนี้ ครับผม ลายนี้สวยครับ เครื่องก็ประมาณนี้นะครับ ครับผม เหมือน MC 21เลย ลายนี้ ตัว SP ตัว SE ครับ ท่อ DBS ด้วยคันนี้ ท่อใบเดียวก็หลายพันแล้ว ครับ โอเคนะครับ ประมาณนี้ครับผมวันนี้เอามาฝากเท่านี้ เดี๋ยวสตาร์ทเครื่องให้ฟังอีกทีก่อนจะจบคลิปนะครับ ให้พี่ชายเจ้าของรถหายคิดถึงพรุ่งนี้เขาจะมาละจะมารับรถแล้ว เดี๋ยวไปนี้ก็ เช็ครายละเอียดนิดหน่อยก็ เข็นเข้าจอดผ้าคลุมแล้วครับ นะ ประมาณนี้ โอเคนะครับ สำหรับผมวันนี้ช่างหยัดก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าจะเป็นคลิปอะไรก็กด Subscribe กดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ได้ครับผม ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปจนจบนะครับ ขอบคุณพี่ชายเจ้าของรถด้วยที่ไว้ใจนะครับ นำรถมาให้ทำมาตั้งไกลเลยนะครับ มาจากกรุงเทพเลยนะครับ ครับจริงๆก็มีลูกค้าต่างจังหวัด มาเยอะนะครับ ส่วนมากลูกค้าผมจะต่างจังหวัดเยอะนะครับ ในจังหวัดนี้จะน้อยนะครับ กรุงเทพกับ ภาคกลางกับภาคใต้จะเยอะนะครับ อีสานนี่ก็มีบ้างครับแต่ไม่เยอะ ครับผม ประมาณนี้ครับ เครื่องนิ่งดีครับ ปรับจูนให้เร่งติดมือเร่งคันเร่งเต็มมือเร็วขึ้นนะครับ ที่ผมตัดสินใจทำ ตัดสินใจใส่คาบู 28 มิลก็เพราะว่ามันล้อมันพี่ชายเขา up size มานะครับ เป็น หลัง 110 หน้าเป็น100นะครับ จากเดิมหน้า 90 หลัง100นะครับ up มาหนึ่งเบอร์ ทั้งหน้าทั้งหลังนะครับ ผมก็ รถมันหนักแล้วก็เพิ่มคาบูให้มันแล้วกันนะครับ เพิ่มพละกำลังให้มันหน่อยแล้วกัน โอเคนะครับ วันนี้โม้เยอะแล้วครับผม เดี๋ยวผมจะกลับไปทำงานต่อแล้วครับ โอเคนะครับสำหรับผมช่างหยัดวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมจนจบคลิปนะครับ โอเคครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้าครับขอบคุณมากๆที่ เข้ามาติดตามเข้ามารับชม สำหรับวันนี้ผมช่างหยัดก็ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ